อ่าสวัสดีครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ อภัยภูเบศรนะครับ ตอนนี้เรา อยู่ในงานมหกรรมสมุนไพร สิบสอง นะครับ ซึ่งทางอภัยภูเบศรเนี่ยได้ยก กิจกรรมนะครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ มีการตรวจรักษาโดยแพทย์แผนไทยนะครับ กิจกรรมการให้ความรู้ต่างๆนะครับ มากมายนะครับ มากมาย ใครอยากเห็นต้นสมุนไพรที่เราเอามาใช้ทำยาจริงๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถมาดูได้ที่งานนะครับ กิจกรรมมีมากมายครับ เช่นการแจกหนังสือเล่มใหม่นะครับ การแจกต้นไม้นะครับ ซึ่งในปีนี้เป็นที่น่าสนใจมากนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่พืชพันธุ์ที่หายากนะครับ ส่วนหนังสือก็เป็นหัวข้อเรื่องอาหารนะครับ ที่ ในภาวะ วิกฤตนะครับ สามารถช่วยเราได้ นั่นคือแกงส้มครับ เป็นยังไงเดี๋ยว ลองติดตามได้ในหนังสือนะครับ ส่วนหัวข้อในประมาณหนึ่งชั่วโมงถัดไปนี้นะครับ บ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ ผมเภสัชกรณัฐดนัย มุสิกวงศ์นะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับสมุน สมุนไพรนะครับที่ใช้ในโรคผิวหนังนะครับที่ใช้ในโรคผิวหนังนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพูดอยู่สามชนิดนะครับสามชนิดด้วยกันนะครับตั้งแต่บัวบกนะครับผักเบี้ยใหญ่แล้วก็พญายอนะครับแล้วจนถึงสรุปนะครับ การใช้สมุนไพรกับผิวหนังเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่คนไทยนะครับที่สนใจจริงๆแล้ว เขาก็สนใจกันทั่วโลกนะครับไม่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆหรือยาเนี่ย เขาก็จะพยายามเสาะแสวงหาตัวพืชที่มีศักยภาพนะในการนำมาใช้นำมาสกัดนะครับเพื่อเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับถ้าท่านดูผลิตภัณฑ์ ในท้องตลาดทั่วไปนะครับไม่ว่าเมืองไทยหรือเมืองนอก ก็จะมีลักษณะผลิตภัณฑ์ที่ใช้สารสกัดของพืชสมุนไพรเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนประกอบนะครับที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นได้รับความนิยมด้วยนะครับแม้แต่เครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์โดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าท่านลองพลิกดู ข้างฉลากเนี่ยนะครับ แม้ว่าเขาไม่บอกนะครับแต่เขาเนี่ยใส่สารสำคัญจากสมุนไพรบางชนิดเข้าไปเช่นกันเพื่อหวังผลนะครับในการลดอาการอักเสบได้นะครับซึ่งในที่นี้นะครับ ผมเนี่ยนำมาสามตัวนะครับเนาะบัวบกผักเบี้ยใหญ่พญายอนะครับ ผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บ่งชี้ไว้ค่อนข้างชัดนะครับว่าสมุนไพรสามชนิดนี้เนี่ยนะครับมีคุณสมบัติที่ต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระนะครับต้านจุลชีพก็คือพวกแบคทีเรียนะครับหรือไวรัสนะครับแล้วก็มีสรรพคุณที่หลากหลายนะครับทีนี้อาจจะย้อนกลับมานิดนึง ว่า แล้วทำไม เนาะเราต้องใช้ สมุนไพรที่มีฤทธิ์ ต้านอนุมูลอิสระหรือต้านการอักเสบกับผิวหนัง เพราะว่าหากเกิดนะครับ อนุมูลอิสระเนาะอนุมูลอิสระเนี่ยก็เหมือนผู้ร้ายนะครับเนาะอ่า ก็เหมือนผู้ร้ายนะครับ ถ้าอนุมูลอิสระเยอะนะครับมันก็จะไปทำร้ายผิวหนังทำให้ ผลก็คือผิวเนี่ยเหี่ยวย่นเร็วนะผิวเนี่ยเสื่อมไวเนาะเหี่ยวย่นเร็วนะครับก็คือเซลล์ถูกทำลาย เช่นเดียวกันครับในการอักเสบก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถทำร้ายเซลล์นะครับเซลล์นี่ก็คือพวกเซลล์ผิวหนังนะครับที่เป็นองค์ประกอบของผิวหนัง อักเสบมากๆก็ทำร้ายผิวหนังนะครับทำให้เกิดพวกริ้วรอยนะครับหรือการที่เหี่ยวย่นก่อนวัย เคยสังเกตไหม เพื่อนในวัยเดียวกันเนี่ย ทำไมบางคนหน้าตึงบางคนหน้าเหี่ยว ใช่ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็หนึ่งก็คือการดูแลตัวเองนี่แหละนะครับการดูแลตัวเอง ความเหี่ยวย่นเนี่ย จริงๆเกิดได้หลายสาเหตุเนาะคือถ้าเหี่ยวย่นตามธรรมชาติหรือริ้วรอยตามธรรมชาติเนี่ยพวกเราก็ยอมรับได้แต่ว่า ถ้า ทำให้ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆเนี่ยพวกริ้วรอยต่างๆมันจะเกิดขึ้นช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างหนึ่งที่ทำร้ายพวกผิวหนังได้มากเนาะแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ย เอ่อเกิดการอักเสบหรืออนุมูลอิสระนะครับหนึ่งก็คือพวก พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะ สองก็คือพวก สารเคมีต่างๆนะครับสิ่งแวดล้อม แสงแดดเนาะ ยู วี เอ ยู วี บี พวกนี้ทำร้ายชั้นเซลล์ผิวหนังได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้พืชสมุนไพรต่างๆเนี่ยที่เข้ามาดูแลที่ผิวหนังเนี่ยนะครับจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวแรกเลยที่ถูกใช้ในอุตสาหกรรม เครื่องสำอางมากที่สุดนะครับผมเชื่อได้เลยว่าเป็นคนเป็น ตัวที่ถูกนำมาใช้ในเครื่องสำอางเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วผมว่าเกินสามสิบปีนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้แค่เครื่องสำอางไทยนะจริงๆในเมืองนอกเนี่ย เขาใช้กันมานานแล้วนะครับคือใบบัวบก นะผมสอนวิธีดูอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะ ชื่อใบบัวบกเนี่ยชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยคืออันนี้เนาะ Centella asiatica นะ เวลาพี่ไปซื้อเครื่องสำอางนะ พี่พลิกฉลากมาดูเขาจะบังคับ เนาะเขาจะบังคับเขียนส่วนประกอบอยู่แล้วนะครับ ถ้าพี่พลิกมาดูแล้วนะเจอคำนี้นะรวมกับคำว่า extract ก็คือสารสกัดใบบัวบก ซึ่งอยู่ในเครื่องสำอางมากมากมายหลายชนิดเพราะอะไรนะ เหตุผลก็คือว่า ตัวใบบัวบกเนี่ยเขามี สรรพคุณนะในการต้านการอักเสบได้ดีนะครับต้านการอักเสบได้ดี นะฮะเดี๋ยวผมขอเอาข้างล่างออกนิดหนึ่ง เอาข้างล่างออกนิดหนึ่งเพื่อความ เต็มจอนะฮะเต็มจอ พอดีกดปิด โอเคอ่ะขยายไหม โอเคครับนะใบบัวบกเราก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะกินน้ำใบบัวบกแก้อะไรครับ แก้ช้ำในเนาะเออ จริงๆก็เป็นเขาเรียกว่าสรรพคุณที่ถูกต้องนะ เขาแก้ช้ำในได้จริงๆก็เนื่องจากว่าฤทธิ์ต้านการอักเสบนี่แหละนะครับเนาะก็มีสารสำคัญนะถ้า คุณครูถามว่าแล้วใบบัวบกมันต้านการอักเสบได้ยังไง มีสารสำคัญอะไรนี่ก็คือขึ้นไว้เลยคือมีเยอะมากนะครับเนาะ มาดีแคโซไซอันนี้พวกสารสำคัญทางเคมีนะครับไม่ต้องจำก็ได้นะครับ การใช้ทางพื้นบ้านครับปกติเราใบบัวบกเรากินยังไงเนาะ กินสดก็ได้เนาะใช่ไหมครับล้างให้สะอาดกินสดก็ได้ใช่ไหมครับก็แก้ร้อนในกระหายน้ำเอามาคั้นน้ำก็ได้นะคั้นน้ำแล้วก็พอกก็ได้นะลดอาการอักเสบ ความยากเป็นแบบนี้ครับ ใบบัวบกเนี่ยเป็นพืชนะที่ขึ้น ตามพื้นดินเนาะเวลาใครปลูกใบบัวบก จากข้อมูลเนี่ยเชื่อไหมครับว่าใบบัวบกเนี่ย มันดูดทั้ง สาร ที่เอามาเลี้ยงตัวเอง พร้อมกับสารพิษด้วยที่อยู่ในดิน เพราะฉะนั้นพื้นที่ปลูกบัวบก อันไหนก็ตาม มียาฆ่าแมลง เขาจะดูด มาด้วย อ่า บัวบกเนี่ยนะครับเป็นพืชที่ดูดทุกอย่าง มาจากดิน ถ้าดินดีไม่มีปัญหา แต่พื้นที่ไหนดินปนเปื้อนน้ำปนเปื้อน สารยาฆ่าแมลง บัวบกมันดูดมาทั้งหมด นะเพราะฉะนั้น การปลูกบัวบกเป็นเรื่องให้การปลูกบัวบกแบบเกษตรอินทรีย์ให้ปลอดสารเคมีปลอดยาฆ่าแมลง เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับการคัดใบบัวบกเอามาใช้ในอุตสาหกรรมทางยาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะว่าเราจะหาตัววัตถุดิบที่มันดีเนี่ยนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับเนาะ ประโยชน์ของบัวบกต่อผิวหนังนะครับก็หนึ่งเนี่ยแน่นอนลดการอักเสบใช่ไหม กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก็คือ ทำให้ เขาเรียกว่าความ ยืดหยุ่นอ่าความยืดหยุ่นของผิวหนังดีขึ้นนะเพิ่มความชุ่มชื้น ลดรอยแผลเป็นจุดด่างดำได้ส่งเสริมการสมานแผลก็คือพวกที่แผลผ่าตัดเนาะพวกรอยแผลเป็น นะครับก็ช่วยได้เนาะ รักษาโรคผิวหนังได้นะครับแผลไฟไหม้ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังก็ช่วยได้นะครับ จริงๆเรามีครีมใบบัวบกนะนะครับ เป็นสารสกัดใบบัวบกล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลงานวิจัยนะครับอันนี้ฝั่งนี้เป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องสนใจมากก็ได้แต่สรุปไว้ให้แล้วนะครับ บัวบกส่งผลทำให้แผลหายดีขึ้นนะเนื่องจากเขาสามารถกระตุ้นการสร้างหลอดเลือดใหม่ๆได้นะครับแล้วก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะครับลดบวมแดงและอาการปวดบริเวณแผลลงได้นะครับ อ่าอันนี้เป็นข้อมูลนะว่า สรรพคุณของคุณสมบัติของใบบัวบกมีอะไรบ้างนะ ง่ายๆเลยสรุปมาให้แล้วนะครับสิวแผลไฟไหม้แผลทั่วไปนะครับหรือผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ถ้าเป็นทางแผนไทยเขาจะชอบพูดว่าน้ำเหลืองเสีย พวกแผลน้ำเหลืองเสียนึกเคยเห็นใช่ไหม ภูมิแพ้ผิวหนังที่เป็นรอยดำๆอะไรเงี้ยโดนยุงกัดแล้วเกาเนี่ยเกาแดงแล้วมีรอยดำๆอย่างนั้นน่ะ เนี่ยให้ใช้ครีมใบบัวบกใช้ได้เลยอืมต้องเป็นแบบนั้นนะครับเนาะ อ่าแล้วก็มีการศึกษาที่เกี่ยวข้องนะครับค่อนข้างเยอะคือพืชตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักทั่วโลกเนาะไม่ใช่เฉพาะแค่ในเมืองไทยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีงานศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ค่อนข้างเยอะนะครับก็ช่วยฆ่าเชื้อได้ฆ่าเชื้อแผลเอ่อฆ่าเชื้อสิวได้ แผลไฟไหม้ก็ใช้ได้นะครับลดการอักเสบแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้แผลหายเร็วขึ้นและลดแผลเป็นได้นะครับ ใครที่เป็นแผลนะแล้วก็ อยากหายเร็วเนาะนะครับให้ใช้ครีมใบบัวบก ซึ่งตัวนี้นะครับครีมใบบัวบกอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติแล้ว นะถ้าอย่างที่อภัยภูเบศรไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ หมอสั่งให้ฟรีไม่ต้องเสียเงิน เนาะใช้สิทธิ์สามสิบบาทบัตรทองข้าราชการประกันสังคม สามารถเบิก ครีมใบบัวบกได้ทั้งหมดเลยไม่เสียเงินไม่ต้องซื้อนะครับเนาะอ่าโอเคนะ แล้วก็อันนี้ภูมิแพ้ผิวหนังก็พูดไปแล้วนะครับ อ่ะตัวนี้เลยหน้าตาเป็นแบบนี้ครีมใบบัวบกนะครับ สกัดจากใบบัวบก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสกัดจากใบบัวบก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีใช้ก็ทานะครับแต่ว่าถ้าเป็นแผลสดเนี่ยต้องทำความสะอาดแผลก่อนด้วยน้ำเกลือนะครับแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับแล้วค่อยทาครีมนะครับเนาะ เนาะแล้วก็ทาวันละสองครั้งนะครับข้อควรระวังนะครับ ในผู้ที่มีแผลเปิดเนี่ยนะครับ อาจจะไม่มีส่วนช่วยให้แผลปิดสนิทก็คืออาจจะไม่ได้ช่วย เร่งสักเท่าไหร่นะแต่ว่าให้ใช้เหมือนหลังที่แผลตกสะเก็ดแล้วอะนะครับแล้วค่อยใช้ เอ่อถ้างานวิจัยที่อาจารย์หมอเคยทำเนี่ยเขาจะทำบอกว่า บริเวณที่ใช้ครีมใบบัวบกเนี่ยแผลจะขาวไม่ดำ เออแผลจะขาวไม่ดำเรื่องนูนถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้นิดหน่อยนะแผลไม่นูนเนาะพวกรอยแผลเป็นไม่นูน นะครับ อ่ะตัวที่สองนะครับ ผักเบี้ยใหญ่นะครับ โพทูลาก้านะครับ ถ้าเรา search คำนี้นะครับในข้อมูลใน Google เนี่ยนะครับ ท่านจะเจอเลยนะครับว่า สารสกัดของพืชตัวนี้ เป็นที่ยอมรับในสากลแล้วนะครับคือฝรั่งก็ใช้นะว่าง่ายๆนะ ผักเบี้ยใหญ่ในทางภูมิปัญญาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะครับลดการอักเสบบำรุงผิวนะครับช่วยให้ผิวเต่งตึงเพิ่มความชุ่มชื้นได้ป้องกันรังสี ยู วี ได้ช่วยแก้แผลนะครับก็ใช้ได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งเมล็ดนะครับแต่ว่าที่เราเอามาใช้กับผิวหนังเนี่ยส่วนใหญ่เขาเราจะใช้ต้นกับใบเนาะส่วนเหนือดินนะครับไม่ค่อยใช้เมล็ดนะครับ สารสำคัญนะครับมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับแล้วก็ถ้าเอามาใช้ในทางพื้นบ้านนะครับเอาผักเบี้ยใหญ่มาตากแห้งหรือกำมือแล้วมาชงกับน้ำร้อนนะครับสามารถดื่มได้นะกินได้ นะครับนะ แล้วก็หรือว่าถ้าใช้ต้นแห้งนะครับจะคั้นเอาน้ำกินก็ได้การใช้ภายนอกนะเอามาผิงไฟให้แห้งแล้วก็บดเป็นผงผสมน้ำแล้วก็เอามาทาภายนอกได้บริเวณที่เป็นแผลอันนี้ เป็นวิธีการใช้ทางพื้นบ้านนะพื้นบ้านเขาใช้กันมาแบบนี้นะครับ ประโยชน์ของผักเบี้ยใหญ่ต่อผิวหนังนะครับก็ เช่นกันนะ ต้านอนุมูลอิสระลดริ้วรอยทำให้ผิวชุ่มชื้น นะครับแล้วก็รักษาโรคผิวหนังได้นะครับอย่างเช่นสะเก็ดเงินต้านการอักเสบแล้วก็ปกป้องผิวหนังจากแสงแดดนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยนะครับจะโชว์เฉยๆนะครับแต่ดูผลเลยก็ได้นะครับอันนี้เขาก็ดูว่าเอ๊ะผักเบี้ยใหญ่เนี่ยมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูนะครับความเสื่อมของผิวหนังได้จริงหรือไม่นะครับเขาก็ทดลองนะครับ ในพวกเซลล์แล้วก็ในสัตว์ทดลองนะครับเขาก็พบว่า โดยสรุปเลยนะ ตัวผักเบี้ยใหญ่เนี่ยนะครับทำให้เซลล์ผิวหนังนะครับ เขาเรียกว่ารอดรอดจากรังสี ยู วี อ่ะ ยู วี เนี่ยก็คือแสงแดดแสงอาทิตย์นี่แหละเนาะ ยู วี เอ ยู วี บี ถ้า ยู วี มันมาโดนไอ้เจ้าเซลล์เนี่ย โดยปกติมันจะตายเนาะเซลล์มันจะตายนะครับ แต่นะครับสารสกัดผักเบี้ยใหญ่เนี่ยมันช่วยเพิ่มการมีชีวิตรอดของเซลล์ก็คือช่วยปกป้องเซลล์ผิวหนังได้นะครับถ้าใช้ผักเบี้ยใหญ่นะครับผมเนาะแล้วก็ลดความเสียหายของเซลล์ผิวหนัง จากอนุมูลอิสระและการอักเสบได้ก็มีการทดลองแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับผลก็ เป็นไปแนวในแนวทางเดียวกันเนาะเขาก็เป็นการพิสูจน์นะครับว่าเอ้ยผักเบี้ยใหญ่มันมีสรรพคุณอย่างไรนะครับก็คือลดอาการอักเสบได้นะครับผมเนาะ ทีนี้ ผักเบี้ยใหญ่เนี่ยจึงถูกเลือกมาเอามาใช้ในตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวหนังนะครับซึ่งทางอภัยภูเบศรเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ สองสาม ตัวนะครับ ปัจจุบันเรายังมีตัวนี้ ผักเบี้ยใหญ่ Sensitive Body Lotion นะที่ใส่สารสกัดผักเบี้ยใหญ่เข้าไปนะครับ ที่เอามาให้ดูเนี่ยเขาไม่ได้เขียนนะว่าใส่ ไม่ได้เขียนที่หน้าฉลากอะว่าใส่ผักเบี้ยใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วใส่นะครับก็คือเราใส่สารสกัดของผักเบี้ยใหญ่เข้าไปใน ตัวโพลูชิลนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับก็ช่วยได้นะครับผมเนาะ อันนี้ cleansing water นะครับก็ใช้ผักเบี้ยใหญ่เช่นกันนะครับ เอ่อเป็นเช็ดเครื่องสำอางนะครับ คนที่ ใช้กันแดดนะครับส่วนใหญ่กันแดดเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอนุภาคมันจะยึดติดกับผิวหนังเนี่ย มากกว่าเครื่องสำอางปกติเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะทำความสะอาดให้มันเกลี้ยงจริงๆเนี่ย จึงต้องใช้พวก Makeup Remover นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Cleansing Water ก็คือเป็นเนื้อมันจะเป็นน้ำนะครับการเช็ดเครื่องสำอางมีอยู่สองแบบเนาะเป็นเนื้อออยล์กับเนื้อน้ำทีนี้เป็นเนื้อน้ำนะครับผม ก็ใช้เช็ดล้างเครื่องเช็ดเครื่องสำอางนะครับแล้วก็นะ ล้างได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยไม่ตึงมากจนเกินไปนะครับผมเนาะ อันนี้ body lotion นะครับ อันนี้ฟิลเลอร์นะครับ อ่าแล้วก็มีตัว ซี ซี Cream อันนี้พวกกันแดดนะครับ โอเคเนาะและตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับสมุนไพรพญายอนะครับนี่ด้านหน้าผมนี่นะครับพญายอเนี่ย เอ่อผมว่าถ้าใคร เออใช่ไม่เคยเห็นใช่ไหม เอออันนี้ต้นพญายอครับ พญายอเนี่ยนะครับมีสรรพคุณต้องบอกว่ามากมายเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยผมว่าหลายๆที่เขาก็ทำนะครับเนาะคือพญายอเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของฤทธิ์การฆ่าเชื้อเขาจะโดดเด่นนะเรื่องการฆ่าเชื้อ ไวรัสแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ เห็นไหมครับที่ผมพูดมาสองตัวแรกอ่ะผมไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของการฆ่าเชื้อเนาะ นะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยเด่น ถ้าเด่นจริงๆคือก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับเรื่องของพญายอนะครับ เราเลยสกัดเอาพญายอเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นครีมนะครับคือครีมพญายอกลีเซอรีนนะครับแล้วก็ยาหม่องนะครับ ซึ่งสมุนไพรพญายอเนี่ยนะครับเนาะก็มีสารประกอบมากมายนะครับมีฤทธิ์ทางยานะครับผม เนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นการทดลองโรคเริมงูสวัสด์นะครับเนาะ ก็ ปัจจุบันคือใช้พญายอหายเร็วกว่า นะใครเป็นงูเริมเนี่ยนะครับโรคงูสวัสด์เนี่ยนะโรคงูสวัสด์เนี่ยนะให้ทาบริเวณที่ เอ่อเป็นแผลเลยตรงไหนที่มันเป็นตุ่มอะ ทาไปได้เลยนะครับจะหายไว นะครับเนาะซึ่ง จะดีกว่าไม่ทา ใช่เป็นครีมซึ่งปัจจุบันครีมพญายอเนี่ยอยู่ในบัญชียาโรงพยาบาล เหมือนกันก็คือถ้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าหมอสั่งให้ก็ รับฟรีไม่ต้องซื้อ ใช่โรงพยาบาลไม่ต้องซื้อ นะไม่ต้องซื้อแต่ว่า ถ้าที่ปราจีนบุรีนะ <laughs> นะครับถ้าอยู่กรุงเทพก็ซื้อเอาเพราะหลอดละสามสิบกว่าบาท อันนี้เมื่อกี้ที่ผิวหนังเนาะอันนี้โรคเริมที่อวัยวะเพศอ่าโรคเริมที่อวัยวะเพศก็ ใช้แล้วนะครับมีประสิทธิภาพนะเทียบเท่ากับยา แผนปัจจุบันอะไซโคเวียครีมนะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นพญายออีกตัวหนึ่งนะครับเนาะอันนี้เขาก็เอาไปใช้ในการรักษาพวก แผลนะครับในปากก็ได้นะครับแผลในปากเนาะก็คือเราจะใช้อันนี้ เนาะใช้ตัวนี้นะครับ ตัว ที่เป็นของเหลวเนาะกลีเซอรีนพญายอนะครับผมหยอดแผลในปากก็มีงานวิจัยมากมายนะครับแล้วก็ อาจารย์ต้อมเนี่ยอาจารย์สุภาพรเนี่ยก็ได้ลองทำสูตรน้ำยาบ้วนปากด้วยนะร่วมกับ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะแต่ว่าไม่ได้ทำขาย นะครับก็คือทำทดลองใช้ในผู้ป่วยมะเร็งนะครับก็ถือว่าใช้ได้ผลดีนะในการรักษาพวกแผลในปากนะครับอันนี้เป็นครีมนะครับผมเนาะ รักษาเริมงูสวัสด์ กลีเซอรีนรักษาพวกข้อบ่งใช้คือแผลร้อนในแผลจากการฉายรังสีนะครับแล้วก็เคมีบำบัดนะครับผมก็ป้ายบริเวณที่เป็นได้เลยนะ อันนี้ทำเป็นคารามายนะครับรักษาการผดผื่นตุ่มคันได้นะครับคารามายพยายอ นะฮะอันนี้แมลงสัตว์กัดต่อยก็ใช้ยาหม่องพญายอได้ นะครับกล่าวโดยสรุปนะครับสมุนไพรทั้งสามชนิดนะก็มีส่วนช่วยนะครับที่ผมคัดมาเนี่ย เอ่อต้องบอกว่ามีข้อมูลงานวิจัยสนับสนุนค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับการใช้ในโรคผิวหนังนะครับจากสรรพคุณคือต้านการอักเสบนะครับเนาะ ก็อย่างเช่นบัวบกนะครับลดริ้วรอยสมานแผลทำเป็นเครื่องสำอางได้ผักเบี้ยใหญ่ก็เช่นกันส่วนพญายอเขาจะเด่นในฤทธิ์ของฆ่าเชื้อก็เอามาทำเป็นยาฆ่าเชื้อเนาะพวกเริมหมูสวัสด์ได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ ครับ อะอะไรนะ อ๋อรถไฟท่องเที่ยวที่โรงพยาบาลใช่ไหมอ๋อ แล้วเคยไป ไปต้องไปที่ช็อปใช่ไหมเออเขาจะไป แต่ตึกโบราณ อ๋อสอนทำยาหม่องด้วย แสดงว่าไปกับโปรแกรมท่องเที่ยวของการรถไฟ อ๋อ จะโชว์รูปด้วย โอเคครับขอบคุณนะครับที่ไปเยี่ยมกันนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ